จราจรวันนี้ค่ะจะพาไปดูถนนเส้นใหม่นะคะ ที่แม้แต่ใน Google Map ก็ยังไม่เห็นนะคะ
ยังไม่อัปเดตพอ
ยังไม่อัปเดตพอค่ะ เป็นถนนที่ตัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ถนนศรีนครินทร์ติดตามจากพี่จอค่ะ
ใช่แล้วครับคุณหมวยครับบางทีแผนที่ดิจิทัลนั้นก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะมันใหม่แบบนี้แหละครับ
ค่ะ
มาครับ สวัสดีครับกิติพันธ์นุไตยกุลนะครับจอจราจรของท่านครับในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับพาท่านผู้ชมไปชมถนนสายใหม่นะครับซึ่งเชื่อมอ่อนนุชนะครับอุดมสุขและพัฒนาการเข้าด้วยกันนะครับซึ่งจะแบ่งเบาภาระของถนนคู่ขนานสายหลักอย่างศรีนครินทร์ได้เป็นอย่างดีนะครับถนนสายนี้อยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมไปดูครับ นี่คือสะพานต่างระดับพัฒนาการอ่อนนุชนะครับเปิดให้ทดลองใช้มาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับวงเล็บนะครับเปิดให้ทดลองใช้นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ใช้เส้นทางต่างระดับนี้นะครับจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตรงจุดตัดระหว่างอ่อนนุชกับพัฒนาการนะครับจะมีการเปลี่ยนจำนวนเลนนะครับแล้วก็ layout นะครับหรือว่ารูปแบบของเลนอยู่พอสมควรครับจุดตัดนี้นะครับถ้าหากว่าปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมนั้นสามารถที่จะขึ้นทางวนนะครับมุ่งหน้าลงไปที่อุดมสุขได้นะครับหรือว่าถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยห้าสิบห้าซึ่งอยู่บริเวณของหน้าวัดพระแก้วพิทักษ์ธรรมนะครับและจุดตัดนี้เช่นเดียวกันนะครับจากอ่อนนุชนั้นก็สามารถเลี้ยวซ้ายขึ้นพัฒนาการได้อย่างเคยนะครับมุ่งหน้าขาเข้าเมืองผ่านถนนเพชรบุรีต่อไปหรือว่าถ้าหากท่านจะตรงไปนะครับจากอ่อนนุชก็ยังสามารถตรงไปที่ลาดกระบังเพื่อที่จะเข้าพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับเป็นส่วนช่วยแบ่งเบาภาระของศรีนครินทร์ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับท่านผู้ชมจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าจุดตัดตรงนี้นั้นมีการเปลี่ยนรูปแบบของเลนนะครับแล้วก็จำนวนเลนอยู่พอสมควรเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นฝากเตือนมาด้วยนะครับในจุดนี้ครับ ทิ้งท้ายไปด้วยนะครับของฝากจากทางบ้านครับเพราะว่าบอกผมมาว่าคุณจ้อจราจรไปดูหน่อยว่าพฤติกรรมการข้ามถนนนะครับบนถนนสุนทรโกษาและถนนพระรามที่สี่นั้นน่าเป็นห่วงจริงๆครับผู้ชมครับ นั่นแหละครับสะพานลอยอยู่เหนือหัวแท้ๆนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้ๆกับถนนพระรามสี่และก็ถนนสุนทรโกษาใกล้กับช่องสามนะครับท่านผู้ชมดูนะครับคนถ่ายภาพนั้นถ่ายอยู่บนสะพานลอยครับแต่คนข้ามถนนนั้นข้ามอยู่ทางด้านทางราบสลับกันซะแล้วนะครับการทำข่าวแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป็นห่วงเป็นใยดูครับเดินทะลุ barrier ก็เดินนะครับนี่ถนนพระรามสี่นะครับกับสุนทรโกษากลางใจเมืองนะครับวอนนะครับอย่าทำเลยครับเพราะว่าสะพานลอยนั้นเดินนิดเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนชรานั้นผมก็ยังยกให้นะครับว่าอาจจะลำบากหน่อยดูสิครับ ลูกเด็กเล็กแดงก็จะได้รับความเสี่ยงอันตรายไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามจอจราจรได้นะครับทางช่อง เอส ดี ยี่สิบแปด นะครับทุกช่วงข่าวเช้าและก็ข่าวเย็นนะครับจอจราจรลาไปก่อนนะครับคืนไปที่สามท่านครับ
โอ้
ขอบคุณครับพี่จ้อ
เดินข้ามมาใต้สะพานลอยเลย